ละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราคาทองในบ้านเรา ที่ตอนนี้กำลังจ่อๆจะแตะ 70,000 บาทเข้าไปทุกที
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ตามมาติดๆหลังจากปีที่แล้วที่ราคาพุ่งทำสถิติใหม่ตลอดเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์หลายเจ้าเลยนะครับ ทั้งเรื่องกลยุทธ์ตลาด ทั้งสถานการณ์การเมืองโลกที่กำลังร้อนๆ
ค่ะ
เราอยากจะดูว่าที่ราคามันดูนิ่งๆ อยู่แถวๆ69,000เนี่ย มันแค่รอจะพุ่งต่อหรือเปล่า
อืม
คือนักวิเคราะห์เขาเรียกกันว่าช่วงพักฐาน แต่สำหรับคนทั่วไปฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามันหมายถึงแรงซื้อมันหมดแล้วหรือเปล่าครับ ตลาดกำลังจะลงไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจคือการพักฐานครั้งนี้ มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยค่ะ
อ๋อหรือครับ
แต่มันเหมือนการสะสมพลังมากกว่า เพราะเบื้องหลังตอนนี้มีวิกฤตการณ์ระดับโลก 3 เรื่องใหญ่ ๆ เกิดขึ้นพร้อมกัน
สามเรื่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับราคาทองคำเลย
โอ้โหสามเรื่องพร้อมกัน งั้นเริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยครับ เป็นยังไงครับ
เรื่องแรกคือรอยร้าวครั้งใหญ่ในนาโต้ค่ะ มาจากการที่สหรัฐในยุครัฐบาลทรัมป์กลับมารื้อฟื้นนโยบายเดิม
ครับ
ที่อยากจะเข้าครอบครองเกาะกรีนแลนด์ของเดนมาร์ก
อ๋อ เรื่องนั้นเอง
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนนะคะ แต่เบื้องหลังคือการแย่งชิงแร่หายาก หรือ rare earth ที่จำเป็นสุดๆสำหรับอุตสาหกรรมชิปกับรถ
อ่ะ
EV แถมยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอาร์กติกด้วย
เข้าใจแล้ว
การเดินเกมแบบนี้มันทำให้พันธมิตรนาโต้สั่นคลอนอย่างรุนแรง พอความมั่นคงมันดูไม่แน่นอน เงินทุนก็เลยวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำทันทีเลยค่ะ
โห แค่เรื่องรอยร้าวในนาโต้ก็เรื่องใหญ่แล้วนะครับ มันเหมือนส่งสัญญาณว่าแม้แต่พันธมิตรที่ไว้ใจกันที่สุดก็ไม่แน่นอนอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ
แล้ววิกฤตที่สองที่เข้ามาซ้ำเติมนี่คือเรื่องอะไรครับ
มาติดๆกันเลยค่ะ คือปฏิบัติการทางทหารในเวเนซุเอลา ที่มีข่าวว่ากองกำลังพิเศษของสหรัฐ บุกเข้าควบคุมตัวอดีตประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร
ครับ
เรื่องนี้เขย่าตลาดน้ำมันทันที เพราะทุกคนรู้ว่าเวเนซุเอลามีปริมาณน้ำมันสำรองเยอะที่สุดในโลก
อ๋อ จริงด้วย
พอนักลงทุนกังวลว่าอุปทานน้ำมันจะขาดแคลน ความกลัวเรื่องเงินเฟ้อพุ่งสูงก็ตามมา ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เข้าทางทองคำเต็มๆ
เข้าใจเลยครับ พอเงินเฟ้อจะมาทองก็กลายเป็นหลุมหลบภัย แล้ววิกฤตที่3นะครับ ที่ว่าเกิดขึ้นในสหรัฐเอง เรื่องประธานเฟด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สะเทือนความเชื่อมั่นโดยตรงเลย คือประธานเฟดเจโรม พาเวล ถูกกระทรวงยุติธรรมเปิดการสอบสวนทางอาญา
โห
ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองตรงกันว่า นี่อาจจะเป็นเกมการเมืองเพื่อหาทางเปลี่ยนตัวประธานเฟดให้เป็นคนที่ยอมผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นตามที่ฝ่ายบริหารต้องการ พอสถาบันสำคัญอย่างธนาคารกลางถูกแทรกแซงแบบนี้ ความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์ก็ลดฮวบลงทันทีเลย
แล้วทองคำก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นมาแทน
ถูกต้องค่ะ
พอฟังเรื่องวิกฤตทั้ง 3 แล้วมันรู้สึกเหมือนไม่น่าจะมีผลกระทบเชิงโครงสร้างในระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่สำคัญ 2 อย่างเลย 1 คือเทรนด์การลดการพึ่งพาดอลลาร์ หรือ de-dollarization ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เราจะเห็นว่าธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนกับโปแลนด์ ยังเดินหน้าซื้อทองคำเข้าคลังสำรองแบบมหาศาล เป้าหมายของเขาตอนนี้ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนทางการเงินนะคะ แต่มันคือการสร้างอำนาจอธิปไตยทางการเงินของตัวเอง
อำนาจอธิปไตยทางการเงิน แล้วการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างที่ 2 คืออะไรครับ
คือการเข้ามาของผู้เล่นหน้าใหม่จากโลกดิจิตอลค่ะ
โลกดิจิตอล
ใช่ค่ะ ปกติเราจะไม่เคยเห็นอุปสงค์จากทางนี้ แต่ตอนนี้บริษัทอย่าง Tether ซึ่งเป็นผู้ออกเหรียญ stablecoin ที่ใหญ่ที่สุด เริ่มนำทองคำจริง ๆ มาเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันเหรียญของตัวเอง
เดี๋ยวสิครับ Tether นี่คือเหรียญดิจิตอลที่ปกติมูลค่ามันจะอิงอยู่กับเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การที่ผู้เล่นรายใหญ่ในโลกคริปโต หันมาใช้ทองคำจริงเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน มันเปลี่ยนเกมยังไงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นแหละคือจุดเปลี่ยน ปกติเขาจะใช้ดอลลาร์ค้ำประกัน แต่วันนี้เขาหันมาหาทองคำ มันคือการสร้างอุปสงค์ใหม่มหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาด และมันก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของการลดความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์นั่นเองค่ะ
ครับ
ดังนั้นการที่ราคาทองคำกำลังมุ่งหน้าสู่ 70,000 บาท มันจึงไม่ใช่การเก็งกำไรลอยๆ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลจากพายุที่สมบูรณ์แบบ ทั้งความไร้เสถียรภาพทางการเมืองโลก และการเสื่อมถอยของความเชื่อมั่นในระบบการเงินที่นำโดยดอลลาร์
อืม
การพักฐานที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลย เป็นเหมือนการชาร์จพลังเพื่อเตรียมพุ่งไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น
ครับ
ซึ่งนักวิเคราะห์หลายสำนักมองตรงกันที่ระดับ 70,000 ไปจนถึง 76,200 บาทเลยทีเดียว
สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาเลยนะครับ ในยุคที่แม้แต่ธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจ และยักษ์ใหญ่แห่งโลกการเงินดิจิทัล ต่างก็หันกลับไปหาทองคำเพื่อสร้างอำนาจอธิปไตยทางการเงิน
ค่ะ
นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของราคาทองคำอีกต่อไป แต่อาจเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของโลก ที่มาตรวัดความเชื่อมั่นสูงสุดในอนาคต อาจไม่ใช่สกุลเงินใดสกุลเงินหนึ่ง แต่เป็นการกลับไปหาสิ่งที่มีค่าและจับต้องได้อย่างโลหะที่มีมาแต่โบราณ